สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชม การถ่ายทอดของเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานทุกท่าน ดิฉันดวงสมรพฤทธิกุล จิตอาสา 904 รุ่นหลักประจำเป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์รุ่นที่ 4/62 ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมร้อยโทสุรชัยกาดเกษม จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 1 รุ่นที่ 2/65 ครับพี่หมอนครับ
ค่ะ วันนี้เราสองคนจะทำหน้าที่พิธีกรเนาะเรียกว่า
ครับใช่แล้วครับ
ค่ะพาพวกเรา
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่หมอนครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่ที่ 4 ตำบลคลองตะคดอำเภอโพธาราม
ครับ ครับ
จังหวัดราชบุรีค่ะ
ราชบุรีครับผมแล้วเรามาทำอะไรกันครับวันนี้พี่หมอน
ค่ะ ค่ะ เรามา ตามดูนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาติดตามดูพี่น้องเกษตรกรนะคะที่เขาเคยเข้ารับบริการจากโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์
ครับ ครับ อืม ครับ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารนะคะ
ครับที่ได้รับการแก้ไขปัญหาจากเราที่ได้ประสานใช่ไหมครับพี่หมอนครับ
ก็คืออย่างนี้นะคะ ก็คือเราเคย จัดคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะคะไปเมื่อเดือนประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเข้าไปใช้บริการในคลินิกเกษตรเคลื่อนที่
อ๋อ
ก็คือไปรับความรู้ในเรื่องต่างๆ
ครับผม
ด้านการเกษตรแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรที่เขาเสนอปัญหานะคะ
ครับ
ในเรื่องของ
อืม
การทำปุ๋ยหมักแต่ไม่มี ตัวเรียกว่า
อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ครับผม
วัสดุอุปกรณ์ไม่เพียงพอนะคะ
อ๋อเราก็ได้มาให้ความช่วยเหลือ
เดี๋ ยวเรา
นะครับเดี๋ยวเราไปดู
ไปดูกันดีกว่าว่า
ภาพกิจกรรมด้านใน
มีอะไรบ้างนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเรา
สิ่งที่เขา
ตามไปดูกันเลยครับผู้ชมครับ
ค่ะ
ตอนนี้ครับจิตอาสาของเราก็กำลังทำกิจกรรมกันอยู่เลยครับทำ น้ำหมักด้วยใช่ไหมครับเห็นว่าวันนี้
เห็นว่าเป็นน้ำหมักนะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่านะคะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในครับ
เพราะว่า เรามีจิตอาสาที่ทำหน้าที่ประสาน
อ๋ออีกท่านหนึ่งผมเห็นแวบๆแล้วครับครูพี่เป้ง
อีกท่านหนึ่งนะคะที่ ใช่ค่ะ
ผมเห็นครูพี่เป้งครับ
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าเจอครูพี่เป้งเนี่ยต้องมีสาระดีๆแน่นอนครับพี่หมอนครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเรามาเจอครูพี่เป้ง
คุยกับครูพี่แป้งก่อนนะคะ
อ่าครับสวัสดีครับครูพี่เป้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมอนครับ
ค่ะแนะนำนิดนึงค่ะ
ครับ ผมพันเอกวีรพจน์นะครับครูพี่เป้งครับก็เป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางพวกเราจิตอาสา
ค่ะ
904 จังหวัดราชบุรีนะครับได้มาปฏิบัติกิจกรรมดีๆเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้ทำการติดตามนะครับ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนะครับ ของประชาชนตาม พระราชปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่จะสร้างความสุขนะครับ ให้กับประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วเราจัดกิจกรรมคลินิกเกษตรในพระบรมราชานุเคราะห์ที่
ใช่ค่ะ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ใช่ครับที่อำเภอโพธาราม
ค่ะที่สหกรณ์การเกษตรโพธารามจำได้นะคะ
ตรงนี้ด้วยครับ ใช่ครับเรามาด้วยกันครับครับ
ค่ะ ครั้งนั้นเราให้บริการนะคะมีบริการหลักทางด้านการเกษตรนะคะ
ครับ
ทุกเรื่องนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเรื่องของดินเรื่องของวิธีการปลูกพืชเรื่องของโรคแมลงนะคะแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เข้าไปรับบริการนะคะ
ใช่ครับ
จากการติดตามของเราก็
ครับ
มาที่กลุ่ม พี่น้องเกษตรกรที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ครับ
ตำบลคลองตะคดนะคะเขารวมกันเป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับ
เขาก็ไปรับบริการวันนั้นนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จากการติดตามเนี่ยก็เห็นว่า
ครับ ในวันนั้นมีเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับ
เสนอปัญหาเข้ามา
ท่านใช่ครับท่านชื่อ เกษตรกรท่านชื่อประสิทธิ์นะครับ
จำแม่นนะจำได้ด้วย
ท่านประสิทธิ์นะครับท่านบอกว่าเดือดร้อนที่นี่
<laughs> ท่านประสิทธิ์ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าปลูกข้าวอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ใช่ครับ ทำอาชีพ ทางด้านปศุสัตว์ด้วย
เลี้ยงวัวค่ะ
เลี้ยงวัวนมด้วยทีนี้
เท่าที่ทราบเนาะ
ใช่ครับแต่เขาก็ได้ปฏิบัติตามหลักวิชานะครับหลักการทรงงานนะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ
ค่ะ พี่น้องเกษตรกร
ครับ
ยึดหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะในเรื่องของ การทำให้ง่าย การใช้สิ่งที่มีอยู่การพึ่งพาตนเองนะคะ
ครับ ครับความพอเพียง
เราเห็นแล้วเขา
ครับ
ความพอเพียง เพราะว่าเขานำสิ่งที่มีอยู่เนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยหมัก
ครับ
แต่วันนั้นเขาเสนอปัญหาให้เราคือปัญหาวัสดุอุปกรณ์ไม่พอนะคะ
ครับใช่ครับ
เป็นถังหมักนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราจึงมาช่วยแก้ไขปัญหานะครับ
ค่ะ โดยการประสานจาก
โดยทาง ใช่ครับ ครับ ทาง
สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดราชบุรีนะคะ
จังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ท่าน
ได้นำวัสดุอุปกรณ์มาสนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ
มาสนับสนุนใช่ครับ ได้ครับ นอกจากเรื่องของหลักการทรงงานในข้อที่กล่าวมาขั้นต้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ชาวบ้านที่นี่นะครับโดยเฉพาะเกษตรกรท่านประสิทธิ์เนี่ยท่านก็ได้นำหลักการทรงงานอีกข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของธรรมชาติ
อ๋อค่ะธรรมชาติช่วยธรรมชาติ
ช่วยธรรมชาติ ครับซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีซึ่งเราวันนี้เราก็อยากจะมา
นะคะ ค่ะ
แชร์ในเรื่องข้อมูลเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนที่รับชมทางบ้านใช่ครับ
เดี๋ย วไปดูกันว่าธรรมชาติช่วยธรรมชาติเนี่ย
ยังไงครับช่วยประหยัดด้วยครับ
ใช่ช่วยไปเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันนะคะ
ครับครับ ครับ
เราก็แต่ก่อนไปเรา พูดคุยกับท่าน
ครับ
ผู้อำนวยการ
ในการครับ
สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดราชบุรีนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นหน่วยงานที่จิตอาสา
ครับครับ
904 ได้เข้าไปประสาน
ครับ
ในการขอรับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยหมักในครั้งนี้มาสนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะท่านผอ.คะสวัสดีค่ะผอ.
ครับสวัสดีครับท่านผอ.
แนะ
สะอาดครับครับ
นำนิดนึงนะคะ
จะแนะนำตัวเองครับ
ครับ
แนะนำตัวเองก่อนค่ะ
ครับ ผมนายสะอาดบุตรเล็ก ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินราชบุรีครับ
ค่ะ ผอ.เป็นผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดราชบุรีนะคะ สถานีพัฒนาที่ดินนะคะ ท่านผู้ชมที่กำลังชมเพจของเรานะคะกำลังชมรายการของเราอาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะหน่วยงานนี้มีบทบาทหน้าที่อะไรนะคะผอ.แนะนำนิดได้ไหมคะสั้นๆค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับ ในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินราชบุรีนะครับ สังกัดกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งในส่วนหน้าที่ในส่วนของสถานีพัฒนาดินนะครับก็ ในเรื่องของแนะนำและส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับ ในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินนะครับซึ่งจะเน้นในเรื่องของการใช้วัสดุในพื้นที่นะครับเพื่อลดต้นทุนนะครับในขณะเดียวกันก็ลดในเรื่องของ การใช้ ปุ๋ยเคมีและสารเคมีซึ่งก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะ มีวัสดุแล้วก็ทำในส่วนของการเกษตรในเรื่องของ ลดต้นทุนได้นะครับ
ค่ะก็เรียกว่าดูแลเกี่ยวกับเรื่องดินทั้งหมดนะคะดินดี
ครับ
ก็คือเกิดจากการปรับปรุงบำรุงดินที่ดีนะคะสถานีพัฒนาที่ดินก็เป็นหน้าที่มีหน้าที่ในการให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดินใช่ไหมคะ
ครับ
ดินเขาบอกว่าถ้าดินดีดินอร่อยพืชก็งามจริงไหมคะ
ครับครับก็อย่างนั้นนะครับในส่วนของถ้าดินดีนะครับชีวิตเกษตรกรดีแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดินดีเราก็ต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆใช่ไหมคะ
ตรงนี้ครับ ครับครับ ก็ต้องเน้นในเรื่องของการปรับปรุงดินเป็นเบื้องต้นนะครับในขณะเดียวกันในการวัสดุปรับปรุงดินที่เราใช้ที่มีในพื้นที่เนี่ย มันก็มี ธาตุอาหารนะครับเพียงพอที่จะเราไม่ต้องพึ่งพาในส่วนของสีเคมีหรือสารเคมีได้นะครับอันนี้คือเกษตรกรครับ
ดินดีนะคะไม่ได้หมายความว่าต้องใส่ปุ๋ยเคมีเยอะๆไม่ใช่นะคะดินดีเกิดจากการปรับปรุงโครงสร้างของดินปรับปรุงบำรุงดินด้วยสิ่งที่เรามีตามธรรมชาตินะคะอันนี้เราสามารถทำเองได้
นะครับ ครับ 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 ครับ
นะคะวันนี้ท่านผอ.ทราบมาว่านอกจากจะนำวัสดุอุปกรณ์มามอบให้กับทางพี่น้องเกษตรกรตามคำร้องขอของจิตอาสา904แล้วเนี่ยนะคะท่านก็ยัง มาสาธิตมาสอนกันด้วยนะคะวันนี้นำบุคลากรของท่านมาด้วยนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็จะมีใครมาบ้าง
ครับ
ข้างหลังท่านเห็นท่านเกษตรอำเภอ
เนี่ย
ครับ
โพธารามนะคะท่านเสรีมุ่งเมืองนะคะท่านก็มาช่วยท่านก็ทำหน้าที่ในการ
ครับ ครับท่านเสรีครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะแนะนำนิดนึงค่ะ
<laughs> ครับผมเสรีครับมุ่งเมืองครับผมเกษตรอำเภอโพธารามครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือบุคคลที่ใกล้ชิดพี่น้องเกษตรกรนะคะไม่ว่าเราจะนัดหมายพี่น้องเกษตรกรหรือเข้ามาให้ความรู้ดูแลนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเราไปดูกันดีกว่าว่า
ใช่ครับ ครับ ครับทีมงานเกษตรของจังหวัดราชบุรีเข้มแข็งนะครับ
<laughs> ค่ะ
ไปด้วยกันทุกที่ครับกับทีมงานจิตอาสาของเรา
ค่ะเราก็
นะครับ
อะไรที่เป็นประโยชน์นะคะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะคะทั้งจิตอาสา904ทั้งหน่วยงานราชการเราจะร่วมกันนะคะเอามาดูอุ้ยนี่อะไรนะคะเนี่ย
ครับ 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 โอ้วันนี้ ลุงอาโหของเยอะเต็มไปหมดอันนี้อะไรนะครับ
เอา กล้องช่วยแพนหน่อยนะคะกล
อันนี้ลก้วัว
องจับไปที่ตรงนี้นี่นะคะว่ามันคืออะไร
นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำขั้นต้นนะครับ
ฮะ
ทางเกษตรกรที่นี่ทำประกอบอาชีพเลี้ยงวัวโคนมด้วยนะครับ
อ๋อเลี้ยงโคนมอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ของอันนี้คือลกอันนี้อะไรนะครับที่บอกเป็นลกอ๋อลกนะครับ
ลกวัวนมค่ะ
ครับลกวัวนมจริงๆแล้ววัวนมเนี่ยคลอด วัวลูกวัวออกมาแล้วส่วนนี้ปกติก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วใช่ไหมครับ เนี่ยครับเป็นของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับ
เมื่อกี้นี่อย่างที่บอกธรรมชาติช่วยธรรมชาติเราจะใช้สิ่งที่เหลือใช้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือรกวัวเนี่ยค่ะกลับมาปรับปรุงบำรุงดินนะคะ
ครับครับ ครับ อันนี้ก็จะมาผสมแล้วนี
เอ๊ะอันนี้เดี๋ยว่
คือ
เพิ่งทำนะคะ
ครับ
หรือทำไปเราถามก่อนว่าตรงนี้ทำอะไร
ครับครับ ครับ
นะคะ ใครจะตอบได้บ้าง
นี่
ทำฮอร์โมน
ทำปุ๋ยน้ำหมักฮอร์โมนนะครับ
ใครจะบรรยายได้มั่งอยากจะให้ความรู้กับท่านผู้ชมนิดนึงนะคะว่า
อั นนี้ก็เป็นน้ำนมด้วยใช่ไหมครับ
น้ำนม
เดี๋ยวพี่เสรีน่าจะให้ความรู้กับเราได้เต็มที่
ปกติ
อันนี้เดี๋ยวขอสั้นๆนะว่าอันนี้คืออะไรแล้วมันมีประโยชน์ยังไงเราทำเสร็จแล้วเอาไปใช้ช่วยอะไรค่ะ
รกวัวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่หลังจากวัวคลอดออกมาแล้วก็จะเป็นรกออกมานะครับซึ่งรกเนี่ยสามารถจะอยู่ในท้องวัวอยู่9 เดือนนะครับซึ่งก่อนที่จะออกมาก็จะมี ธาตุอาหารต่างๆที่ผ่านทางรกวัวเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนอะไรต่างๆ
อ๋อเรียกว่าเป็นแหล่งรวบรวมธาตุอาหาร
ใช่ฮะแหล่งรวบรวมธาตุอาหารก่อน
นะคะ
ไปเลี้ยงลูกนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราก็จะเอารกวัวเนี่ยมาทำเป็นฮอร์โมนนะในการบำรุงพืชให้เจริญเติบโตงอกงามนะครับ
อ๋อใช้ในการบำรุงพืชให้เจริญเติบโตนะคะ
ครับผม ครับ
อันนี้มันคือที่เราเทียบกับมนุษย์ก็คือน้ำนมเหลือง
เดี๋ยวที่กำลังจะใส่คุณลุงจะใส่อะไรลงไปคะ
ครับผม พอหลัง
อันนี้หางไหลครับ
ครับ
หางไหลใส่ไปเพื่ออะไรคะเอาไม้ให้ตอบหน่อย
ทำให้มันไอ้นั่นนะครับ แค่หนอนด้วย
อืมอืม
แค่แมลงด้วยในเนี้ยครับ
ค่าหนอนค่ะค่ะ
ได้สองอย่างเลยฮะ
แล้วอีกตัวหนึ่งฮะไอ้ตรงนั้น
อีกตัวหนึ่งคืออะไรเอ่ยจะใส่นี่ใส่อะไรบ้างอ่ะใส่เมื่อกี้ใส่รกวัวไปแล้วใส่หางไหลไปแล้วเอาใส่อะไรอีกคะ
ใส่หางไหลใส่รกงัวครับ จะใส่นมน้ำเหลืองครับ
นมน้ำเหลืองตัวไหนน้ำเหลือง
ทั้งหมดเนี้ยครับ
ทั้งหมดอ๋ออันอ่ะกล้องจับหน่อยนะคะ
แช่เย็นไว้นานแล้ว
อ๋อ
หลายวัน
เอาอันนี้คือนมน้ำเหลือง
พี่เสรี
ครับก็นมน้ำเหลืองเนี่ยก็เป็นนมที่หลังจากวัวคลอดออกมาแล้วก็จะมีนมน้ำเหลืองให้ลูกกินนะครับอยู่ประมาณ3 วันนะซึ่งจะมีคุณค่าทางอาหารสูงมากเลยครับ
ครับก็เหมือนกับ
ค่ะ
ก็
มนุษย์ด้วยใช่ไหมครับมนุษย์
ครับครับ
เออใช่ใช่
ก็จะมีนมน้ำเหลืองคนก็เหมือน
ต้องให้ ดื่มนม
เวลาเขาคลอด
กันนะครับ
แม่ก่อน
เอาไว้ดื่ม
คุณแม่คลอดบุตรใหม่ๆ
นะฮะ เพราะฉะนั้น
ใช่
มันก็จะมีส่วนประกอบของ
นะคะเขาจะให้บุตรเนี่ยดื่มนมน้ำเอ็ดอะไรนะพยายามดื่มนมน้ำเหลืองให้ได้เพื่อที่จะ
ช่วงแรก
อืม
สร้างภูมิคุ้มกัน
ใช่นี่แสดงว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับครับ
มีประโยชน์มากๆครับ
คือนี้เป็นส่วนที่เหลือจากที่ให้ลูกวัวกินนะส่วนนี้ก็
อืม
ครับ
จะมาทำเป็นน้ำหมักนะครับโดยใช้
ครับ ครับ
สารเร่ง
อืม
ซุปเปอร์พด2 กับพด6ครับในการหมัก
ครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสรุปสั้นๆนะก็คือ ตรงนี้เราจะทำฮอร์โมนสำหรับปรับปรุงบำรุงพืชนะคะให้งามนะคะก็จะประกอบไปด้วยรกวัวนะคะที่สามารถ เก็บหาได้ในท้องถิ่นเพราะแถวนี้เขาเลี้ยงวัวนมนะคะเวลาวัวคลอด น้ำนมน้ำเหลืองนะคะแล้วก็หางไหลนะคะแล้วก็สารพอด
พด2กับพด6
อะไร พอด2และพอด6ค่ะใส่ลงไปนะคะ
แล้วก็
สารพอดก่อนใส่ต้องผสมน้ำแล้วคนให้เข้ากันนะคะ ช่วยยกให้ดูนิดนึงยกให้กล้องดูนิด
ครับ อย่างนี้นะครับ
ครับเดี๋ยวซอง
นึงนะคะอันนี้
ซองอยู่ไหนเอ่ย
จะต้องผสมนะคะ
ซองมาซองพอดอให้ดูดิ
พด2อยู่ไหน
พี่น้องเกษตรกรเราเป็นยังไงคะพอทำเสร็จแล้วเก็บซองเรียบร้อยนะคะกลัวจะเป็นขยะนะคะอันนี้ให้กล้องดูหน่อยนะคะสารเร่งพอดอนะคะอันนี้
ครับ ถูกต้องครับ
ก็ใช้ เสร็จก่อนจะใช้ก็คือต้องละลายน้ำนะครับ
ครับ
ค่ะละลายน้ำ
ในละลายน้ำตรงนี้
ค่ะ
ครับ
กล้องไปที่ไหน
ครับแล้วก็คน
ซึ่ง
ละลายน้ำก็คือเอาน้ำเปล่าน้ำ
ผลิตโดย
ใช้
ธรรมดานี่แหละค่ะใส่
กรมพัฒนาที่ดิน นะครับ
น้ำเปล่าน้ำธรรมดานี่แหละครับ
นะคะ แล้วก็คนคนคนนะคะจากนั้นก็
ครับคนไว้แล้วก็ เสร็จแล้วก็มาใส่กากน้ำตาลในส่วนวัสดุในถังนะต้อง
ใส่กากน้ำตาลอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่ครับใช้กากน้ำตาลอยู่ที่ประมาณ20กิโลนะครับอันนี้ครับต่อถังครับ
ค่ะ
ครับ
พี่เก่งทำอะไรคะ
ครับ
<laughs> อ๋
ก็ ในส่วนของ
อพี่เก่งมาช่วยผสม
วัสดุตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วก็อาจจะใช้เวลาหมักประมาณสัก1 เดือนก็จะประมาณใช้ได้แล้วอันนี้นะครับอันนี้ครับก็จะเร็วขึ้น
ที่เห็นกำลังเทลงไปนั่นคือกากน้ำตาลนะคะ
อันนี้คือกากน้ำตาลนะกากน้ำตาลเนี่ยเพราะเป็นส่วนผสมที่สำคัญตัวหนึ่งนะที่จะใช้ในส่วนกระบวนการย่อยสลายนะโดยเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับตรงนี้นะครับ ก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับทางพัฒนาดินเราก็จะมีสนับสนุนให้เกษตรกรโดยเฉพาะเป็นกลุ่มนะฮะกลุ่มเกษตรกร
อืม
ที่เป็นโดยเฉพาะกลุ่มนี้ก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนทำนาข้าวนะครับ
ครับ
ก็ พัฒนาที่ดินก็มาสนับสนุนในส่วนของ วัสดุนะครับเป็นถัง
วัสดุอุปกรณ์ความรู้นะคะวิธีการทำนะคะอันนี้เราได้มาจากสถานีพัฒนาที่ดินนะคะ
ครับ ครับครับ ตรงนี้ครับ ซึ่ง
อันนี้คือสูตรบำรุงพืชและเห็นข้างหลังแวบๆไหนกล้องช่วยพาไปข้างหลังหน่อยซิว่า นะคะกล้องพาไปนิดนึงข้างหลังมีอะไรอีกเนี่ยเห็นนั่งกระลุมมารุมมาตุ้มกันใหญ่เลย
ครับ
เป็นยังไงทำอะไรกันคะมารุมมาตุ้มตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตโอ้มีจิตอาสานั่งอยู่ด้วย
อ่าครับ
<laughs> จิตอาสาสนุกมากเลยนะคะมาช่วยกันทำ
ครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับวันนี้
อ้าว
มาทำอะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ บอระเพ็ดค่ะ
อ๋อบอระเพ็ด ที่เขาบอกว่าขมๆเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ
เอามาทำอะไรครับ
เอามาทำน้ำหมักค่ะ
อ๋อผสมในน้ำหมักด้วยใช่ไหมครับ
น้ำหมักด้วยค่ะ
ทำกันมาสูตรนี้เป็นสูตรโดยเฉพาะของที่นี่เลยหรือเปล่าครับ
ที่นี่เลยค่ะ
อ๋อทำมาต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับแล้วเราได้ขยายสูตรนี้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยรอบด้วยไหมครับ
รอบเลยค่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นกลุ่มสหกรณ์ที่เข้มแข็งมากนะครับ อ๋อนี่ท่านผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ อ๋อท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่อยู่
อ๋อ งั้นสวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ท่านผู้ใหญ่มาทำเองเลยครับ
เดี๋ยวผู้ใหญ่งั้นเราคุยกับผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ
ใช่ครับครับ
ค่ะผู้ใหญ่ขออนุญาตผู้ใหญ่แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ผมผู้ใหญ่สวัสดิ์พวงมาลีครับ
ท่านผู้ใหญ่สวัสดิ์ครับ
ค่ะผู้ใหญ่สวัสดิ์พวงมาลีนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ผู้ใหญ่ก็ไม่สนใจคุยกับเราเลยหั่นอย่างเดียวเลย
<laughs>
<laughs> ผู้ใหญ่ทำอะไรคะอันนี้เราจะทำเพื่ออะไรใช้เอาไปใช้ทำอะไรคะ
ไล่แมลงครับ
ตรงนี้เป็นน้ำหมักไล่แมลงนะคะถ้าเกิดมีโรคมีแมลงรบกวนพืชของเรานะคะเราไม่ต้องใช้สารเคมีแต่ใช้น้ำหมักในการไล่แมลงน้ำหมักเราทำกันเองได้นะคะทำกันไม่ใช่จิตอาสาทำได้หมายถึง
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องเกษตรกรที่นี่ทำได้นะคะโดยการใช้เนี่ยค่ะวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างให้ผู้ใหญ่บอกเลยค่ะ
ทางพี่น้องประชาชนใช่ครับ ทำได้ตัวเองครับ
มีบอระเพ็ด หางไหลแล้วก็กลอยหน่อตะยาก แล้วก็ยาสูบ แล้วก็ พรด
อ๋อนี่อันนี้คือบอระเพ็ดนะครับเพราะนี่พอบอระเพ็ด
อ้าว พอมีพอดอด้วยพอดอเหมือนกันเลยนะคะกล้องอยู่ไหนเอ่ยจะให้ดูพอดอนิดนึงนะคะนี่อันนี้คือสารพอดอ7นะคะเมื่อกี้เราทำ
นะครับ
ปุ๋ยน้ำหมักเป็นฮอร์โมนก็คือใช้พอดอ2กับพอดอ6นะคะแต่ว่าพอเรามาทำเป็น
ครับ
สารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืชเราใช้พอดอ
กัน แมลงครับ ครับ
7นะคะ ผู้ใหญ่แนะนำใช่ไหมผู้ใหญ่แนะนำได้เนาะว่าวิธีทำยังไงบ้าง
ก็ ไอ้นี่30 โล
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลอย่างละ10 โล10 โล น้ำ10 โล
น้ำ10โลนะคะไอ้นี่ก็
ครับ
อันนี้คือรวมกันทั้งหมด
คือตัว
รวมกัน30 โล
รวมกัน 30โล
นะครับครับครับ
ครับ
นะคะ แล้วก็ น้ำ10โลน้ำตาลกากน้ำตาล
อย่างละ 10 โลกัน
10โล
ครับ
คือรวมกันใส่ตะข่ายใช่ไหมอันนี้
รวมเสร็จก็ใส่ยาสูบใส่ตะ
รวมเสร็จใส่ยาสูบค่ะ
คอยใส่ได้เลย
เดี๋ยววันนี้เราจะทำรวมกันนะคะเป็นใส่ถังหมักใบนี้นะคะ
ครับ ครับ
นี่นะคะวันนี้จะเห็นนะคะว่าพี่น้องเกษตรกรมาร่วมกันทำที่นี่นะคะเพราะว่าจุดนี้คือจุดรวมของหมู่บ้านนะคะเรามาร่วมกันทำที่นี่
ครับ
แล้วก็ใส่ถังหมักประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ
อ้าวหมักหนึ่งเดือน น้องนี่คือน้องเดี๋ยวกล้องจะเห็นไหมคะน้องนี่เป็นเจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดินนะคะชื่อน้องแป๊ดเนาะเราเรียกกันน้องแป๊ดนะคะค่ะก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับพี่น้องเกษตรกรที่นี่นะคะหมักรวมกันแล้วก็เวลาใช้
ค่ะผสมน้ำค่ะอัตราส่วน1ส่วน สมุนไพรที่หมักแล้ว1ส่วนต่อน้ำ10ส่วนค่ะ
ค่ะอันนี้เราทำขายหรือว่าเราทำแบ่งกันใช้ยังไงคะ
แบ่งกันใช้ครับ
แบ่งกันใช้
เป็นกลุ่มส
เป็นกลุ่มกัน
หกรณ์นะครับ
ครับ เกษตรกรที่หมู่เตียนู่นเนี่ยที่รวมก็มาเอามาใช้เนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตผู้ใหญ่พูดใกล้ไมค์นิดนึงนะคะเผื่อพี่น้องพี่ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านไม่ได้ยิน
ครับ ครับ ใครใช้ก็มาเอาที่ประสิทธิ์คงเพิ่มนะครับ
อ๋อ
อ๋อบ้านนี้คือบ้านพี่ประสิทธิ์
ครับ ครับครับ
อ๋อ
นะคะเป็นแหล่งทำพี่น้องเกษตรกรมาช่วยกันทำที่นี่นะคะแล้วก็เวลาพอมันใช้ได้
แหล่งทำ ครับครับ ใช้ได้ก็มาเอา
ทุกคนก็มาเอาที่นี่
ได้ได้ครับ
นะคะมารับไปใช้โดย
ครับ
ครับ
คิดยังไงคะ
ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายครับ
ไม่ได้คิดค่าใช้
ฟรีครับฟรีครับ
ไม่ใช่ฟรีฟรีฟรีครับเวลาทำก็มาช่วยกันทำ
แบ่งปัน
ครับ แบ่งปัน
โหชื่นใจนะคะเนี่ย
ครับครับ
ชื่นใจมากเลยนะคะในเรื่องของการแบ่งปัน
เป็นตัวอย่างในการรวมตัวกันด้วยความเข้มแข็ง
รวม กลุ่มกันนะ
นะครับ
ครับเวลาทำก็มาช่วยกันเพราะนั้นใครอยากเอาดูก็เอาไปที่แล้วดีดูเอา
ครับ
นี่ ทำให้หมอนึกถึง
ครับ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ
เพราะ ครับถ้ามันเรื่องร่วงเขาเคย
ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะพระองค์ท่านเคยพระราชทานพระราชดำรัสไว้ว่าการ
ครับเขาเคยแนะนำมา ครับ ครับ ลดต้นทุนครับ
เสียสละแล้วก็ช่วยเหลือกันและกันที่ประชาชนในชาติได้แสดงออกมา
ช่วยเหลือ ครับ ครับ
ครับ
อย่างปรากฏชัดแจ้งเนี้ย
ใช่
มันจะเป็นรากฐานทำให้เกิดความมั่นคงในบ้านเมืองของเรา
ครับ ครับ
ที่นี่
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะมีการช่วยเหลือกันมีความเสียสละนะคะสละเวลาวันนี้มาทำร่วมกันนะคะแล้วก็มีการแบ่งปันกันไปใช้นะคะไม่ใช่พูดแต่ว่าเราแบ่งปันแต่การแสดงออกของพี่น้องเกษตรกรที่
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ แบ่งปัน ครับ ครับ
อะไรนะคลองตะคด
คลองตะคด
นะคะหมู่นี้คลองตะคดนะคะเนี่ยเราได้ดำเนินการน้อมนำเอา
ครับ
ครับ
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ให้เห็นผลจริงใช่ไหมคะ
ครับ ครับได้ปฏิบัติจริง
ปฏิบัติจริงนะคะเอ๊ะ
ครับ ก็เป็นน่าชื่นชมนะครับของชาวคลองตะคดแห่งนี้นะครับที่สำคัญ
น่าชื่นชมใช่ค่ะ ถามความรู้สึกนิดนึงนะคะขอ
เดี๋ยวผมขอนิดนึง ว่าประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลที่รวมตัวกันเนี่ยนะครับเห็นผลชัดเจนแล้วนะครับซึ่งผมได้ทราบมาว่าได้เอาไปใช้น้ำหมักนะครับป้องกันโรคและบำรุงพืชเนี่ยนะครับเอาไปใช้กับนาข้าว ที่เป็นนาข้าวที่เป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆได้ผลเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ท่านประธานครับ
อ้าว
ก็ การที่เรารวมตัวกันนะครับ ทำ น้ำหมัก ฮอร์โมนไล่แมลง ฮอร์โมนนะครับแล้วก็น้ำหมัก สูตรไล่แมลงนะครับเพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้
ครับ
ปุ๋ยมันก็แพงนะครับ
ครับ
ยาสารเคมีแพงทุกตัวเลยนะครับ
เอาไมค์ไว้ใกล้ปากนิดนึงนะคะเผื่อ
ก็เลยทำให้พวกเราอะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านจะไม่ได้ยินค่ะ
รวมตัวกันนะครับ
ครับ
ว่าการเราจะทำยังไงเพื่อให้เราอยู่ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้ผลผลิตทางการเกษตรก็ราคาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำยังไงเพื่อเราจะลดต้นทุนแล้วเราก็อยู่กับธรรมชาติและ ผู้บริโภคก็ นะครับปลอดภัยนะครับ
ได้ประโยชน์ ครับ
ค่ะ
ได้ประโยชน์จากการใช้
ครับ
ไอ้พวก ชีวพันธุ์ตรงนี้นะครับ
ครับครับ
ก็ทำให้พวกเราดีใจนะครับว่าผลผลิต ที่ได้นะครับต่อไร่ ต่อปีก็ไม่ด้อยกว่าใช้สาร เคมีนะครับผม
ครับ
โอ้โหเท่ากับยืนยันได้เลยใช่ไหมคะ
ครับประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับผม
ว่าผลผลิตที่ได้เนี่ย
ครับ
จากการใช้น้ำหมักกับจากการใช้ฮอร์โมนของเราที่เราทำกันเองเนี่ยค่ะ
ครับ
ต้นทุนต่ำแต่ผลผลิตที่ได้ปริมาณไม่น้อยกว่าจากการใช้สารเคมี
ให้ ครับผมเดี๋ยวไม่ถ้าจะ
อันนี้ตัวเกษตรกรยืนยัน
ใช่ครับ
ครับ
เองนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าจะให้ดีตอนข้าวใกล้จะเกี่ยวมาถ่ายมาดูอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
อ่าครับครับ
โอ้โห งั้นเราต้องมาแล้วเนาะ
ต้องมา
ครับ
เดี๋ยวน้องนัดมาแล้ว
ตอนข้าวใกล้จะเกี่ยวนะครับ
ค่ะ อย่างนี้
นี่ข้าวท้องแล้วครับ
ค่ะอย่างนี้จะถามว่าถ้าพี่น้องที่เขา พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่เนี่ยนะคะต้องการอยากจะรู้วิธีทำนะคะต้องการอยากจะลดต้นทุนแบบหมู่บ้านของเราบ้างเนี่ยจะติดต่อได้ที่ใครบ้างได้คะที่พี่ได้ไหมคะ
ติดต่อมาที่ผมก็ได้นะครับ
ขอบอกเบอร์ไปเลยค่ะ
ครับ 0894117738 นะครับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกข้าวตำบลคลองตะคดนะครับ ยินดีให้ความรู้ ให้ความ กระจ่างนะครับ ในการทำสูตรฮอร์โมน สูตรน้ำหมักไล่แมลงทุกๆท่านนะครับ ยินดีนะครับ ทางกลุ่มยินดีนะครับ
แบ่งปันอีกแล้วเห็นค่ะเห็นถึงการแบ่งปันอีกแล้วนะคะว่า เรามีองค์ความรู้ก็อยากจะเผยแพร่อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรรายอื่นนะคะได้ลดต้นทุนแบบเราบ้างนะคะแล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาเหมือนที่เราทำนะคะอันนี้นะคะก็เรียกว่าต้องชื่นใจก็ทางพวกเราก็ ดีใจด้วยนะคะต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะค่ะพี่สัจจะเข้มแข็งใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อเหมือนจะจำได้ ค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับท่านสัจจะครับผมครับ
ค่ะ ก็เรียกว่าเรา
นะครับเราชมทั้งการทำ
กิจกรรม 2 กิจกรรมนะคะวันนี้2 กิจกรรมนะคะ
กิจกรรมวันนี้นะครับทั้งสองกิจกรรมเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเรา ไม่รบกวนนะครับเดี๋ยวให้
อ้าว ตรงนี้
ทางครูพี่เป้งกับทาง เกษตรกรพี่น้องเกษตรกรของเรากำลังทำให้ดำเนินการกิจกรรมกันต่อนะครับเดี๋ยวเรา
ค่ะ ค่ะอ๋อเรียกว่าทำกันจนจะเสร็จแล้วนะคุยไปคุยมาเขาจะเสร็จอยู่แล้ว
ขออนุญาต ครับคุยไปคุยมา ครับเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตมาคุยกับพี่น้องที่ชมไลฟ์สด
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่อยู่ทางบ้านกันนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ได้รับสาระความรู้ดีๆมากมายเลยนะครับบอกแล้วครับว่าถ้าเจอครูพี่เป้งครับมีสาระความรู้แน่นอนครับมาให้เราในวันนี้นะครับก็
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณในพระมหากรุณาธิคุณนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับที่ได้พระราชทานโครงการ จิตอาสา 904 แล้วก็จิตอาสาพระราชทานนะครับ ได้มาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับได้มา
ค่ะ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
ครับช่วยเหลือพี่น้อง ประชาชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะทาง สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดราชบุรีนะคะท่านผอ.สะอาดบุตรเล็กและทีมงานนะคะที่ได้
ครับ ครับ
เรียกว่าสนองพระราโชบายของพระองค์ท่านในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะจิตอาสา
ครับ
904 ประสานไปท่านรับ นะคะท่านรับเลยนะคะที่จะรีบเข้ามาช่วยพี่น้องเกษตรกรต้องขอขอบคุณไว้ที่นี้ด้วยนะคะขอขอบคุณท่าน
อืม ครับ ใช่แล้วครับ ครับผม
สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีนะคะสำนักงานเกษตรอำเภอโพธารามนะคะ
ครับ ครับผม
ในการทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานแล้วก็ นำปัญหาต่างๆของพี่น้องเกษตรกรมาสื่อสารมายังพวกเราด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณเพราะว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ดูแลใกล้ชิดพี่น้อง
ใช่แล้วครับ ครับ
ประชาชนนะคะอยู่ในพื้นที่นะคะต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทาง
ครับ
สมาชิกวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกข้าวตำบลคลองตะคดนะคะที่
ครับผม
มีน้ำใจ เรียกว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
ครับมาร่วมกันทำวันนี้ด้วย
ค่ะ อันนี้เราต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นต้นแบบที่ดีให้กับ ในการดำรงชีวิตให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วไปก็ต้องขอขอบคุณนะคะค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านด้วยนะครับที่ชมไลฟ์สดกัน
โอ้โหอันนี้ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะพี่น้อง
นะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิตอาสา 904 นะครับมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจ
ค่ะ
Facebook ของโรงเรียนจิตอาสาด้วยนะครับหรือพี่น้องทางบ้านที่สงสัยนะครับเรื่องของการทำ น้ำหมักนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาในเพจได้หรือมีปัญหาเดือดร้อนนะครับก็ ทักเข้ามาในเพจของเราได้นะครับเราพร้อมที่จะ
ค่ะ
ให้คำแนะนำนะครับให้ความช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหานะครับเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนของเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะอย่างที่
ครับผม
น้องเก่งบอกไปนะคะว่าฝาก
ครับ
กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากติดตาม
ครับ
ท่านเข้าไปใน Facebook นะคะแล้วก็ช่องค้นหาพิมพ์คำว่าพิมพ์เพจ
ครับ ครับผม พิมพ์เพจ
โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะท่านก็จะได้รับชมพวกเราแล้วก็
โรงเรียน ครับผม หรือสแกน QR Code
สแกน QR Code นะคะ
ที่อยู่มุมจอได้เลยนะครับ
จะขึ้นอยู่ที่มุมจอนะคะ
ครับผม
พวกเราพี่น้องจิตอาสา 904 จากทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะเราจะพยายามผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะนำสาระดีๆมาเผยแพร่ผ่านเพจนี้นะคะเพื่อที่จะให้
ครับ ใช่แล้วครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้ รับความรู้พร้อมกับ
ครับ
ได้ติดตามพวกเราด้วยนะคะว่าเราทำกิจกรรมอะไรกันเมื่อไหร่ที่ไหนนะคะ
ครับผม ใช่แล้วครับสำหรับ
ค่ะ
EP นี้เราก็ต้องลาไปก่อนไปช่วยพี่น้องเกษตรกรไปช่วยครูพี่เป้งทำ
วันนี้ ค่ะ
น้ำหมักนะครับ
ค่ะค่ะ
ชีวภาพกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้
งั้น
ต้องลาไปก่อนแล้ว EP หน้า
ค่ะ
เจอกันเราจะไปชมอะไร
ติดตามแล้วกันปล่อย
นะครับติดตามไว้กันครับผม
ต้องติดตามนะคะ
สำหรับ EP นี้
ค่ะ
ต้องลาไปก่อนครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ